สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ 20 พี่น้อง 20 มกราคมปี 65 มาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินตามหนองสาธารณะแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เป็นหนองเป็นบึงสาธารณะ เดินทางนำกันสองคนพี่น้องมื้อนี้กับยายเกดคนเดิมคือเก่า
สวัสดีค่ะ
มาหากินแนวใดมื้อนี้
มาไล่มองปลาขี้เดิดค่ะ
<laughs> ถือสวิงมานำ มาลองเบิ่งซื่อ
ๆ มาลองเบิ่งซื่อๆได้
ลองเบิ่งพี่น้องนั่น แต่หลักๆจริงๆบ่แม่นมาสอนเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาหาปลาขี้เดิดหรือว่าปลากระดี่ล่ะพี่น้อง ไปก้อย ก้อยเที่ยง แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง ปลากระดี่หรือว่าปลากระเดิด นี่ข่ายก็เอามา ข่ายหรือว่ามองพี่น้อง ใส่มองเส้นเคิง มีบ่ล่ะ
ลูกได้สองตัว
มีกับเต่า
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี ลงมองก่อนพี่น้อง พี่น้องเตรียมข่ายเตรียมมองเรียบร้อย เป็นมองเส้นเคิงพี่น้อง
เอา
มาลุ้นนำกัน
กลางหนองเลยบ่
ลองเบิ่งกลางหนองก่อน
โอ้ หางแดดแฮงเด้อพี่น้อง
รอบแรกปีนี้ ลุ้นกันว่าสิมีบ่พี่น้อง ปลากระดี่ปลากระเดิด
เป็นตะคือ ฮะ บ่ เป็นตะคืออยู่ดอก
เอากางดางเรียบร้อย ให้ยายเกดตีน้ำไล่ปลาพี่น้องบาดนี้ หมานบ่น้อ ปีพุ่น ปีไล่มาแต่ทางพุ่น เอาไล่ใส่กันก่อนพี่น้อง ถืกอยู่บ่ยายเกด
ถืกอยู่ได้ล่ะ
ถืกบ่หลายคือสุปีเนาะ
เออ เดี๋ยวอะไรอีก
อ่ะ รอลุ้นตอนเอาขึ้นพุ่นละพี่น้อง
คืออยู่บ่
สิได้ก้อยเที่ยงนี่ละ
บ่
ถืกบ่หลายปานใด เป็นตาได้ก้อยอยู่
มันบ่คือปีกายเนาะ
น้ำบ่ทันถอน
เออ โอ้ หลายเติบไปตัวละพี่น้อง โอ้ ทำนั่นก็หมานอยู่ดอก ให้แน่อยู่บ่
ได้ก้อยอยู่ดอกนะ
โอ้ถือกูพี่น้อง
ไล่จัก 2-3 บาท
ก้อยเทียงเอาหมดแดงเมื่อน้ำเนาะ
มันบ่ถือดีปานใดน้ำมันยังหลายอยู่เอาพี่น้องกับสิส่งไปตาได้ก้อยเที่ยงอยู่ดอกคือ เป็นปลากระดีพี่น้องปลากระดีปลากระเดิดนี่ล่ะ
กดออกทางไหนเว้ย
ใส่หม่องเส้นเคือง ใส่คายเส้นเคืองนี่ล่ะพี่น้อง รอบแรก อาจสิบ่มันปานใด ไล่จัก 3-4 รอบก็ได้ก้อยดอกน้อยยะเกต
ไปก้อย
ถอยหลัง ตัวใหญ่ ตัวหน่อยโคตรเดินหนาสูดออกด้วย
ที่จะกินบ่ได้เพราะคนจะเกลือ
รอบแรกได้ซ้ำนี่พี่น้อง ปลากระเดิดหรือว่าปลากระดี ตัดหัวฟักพี่น้องก้อยใส่หมดแดงเขาท่าอยู่ รอบสองยายเกตลงกลางพี่น้องบ้านี้ เป็นอย่างไรคือบ่
คนหมานกลางหมาน
ก้นหมานกลาง
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> เอาลองเบิ่งเถื่อฟุกเถื่อหมาน ผู้หญิงกลางสิหมานตัวมอง
หมานแล้วเนาะ
หลายครั้งพี่น้องปลากระดีแต่ว่าน้ำมันบ่ทันแห้งปานใด ถ้าน้ำลดกว่านี้นี่บาทเดียวซ้ำสิก้อยนี่ ด่างที่สอง คือบ่ล่ะ มาถือปานใดเนาะ
บ่มันต้องลงกลางเนาะปลามันกำลังมา
เอาไล่ไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ ก้อยดอก อู้หอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่
เอาเก็บมานะ
พูด
ถือก็ตัวล่ะ
ถืออยู่บ่
โอ้
อย่าสั่นแห้งสั่นแห้งมันหลุดเด้
บ่
นี่จังสางเอา มันถือรอหนีเนาะ
อะไรมันมาหันด้วยผลนี้บ่มันบ่
ไม่กลางเป็นวงกลมบ่เนี่ย
นั่น
เอาถือทุกปลาอยู่พี่น้อง ปลากระดีปลาขาว
ปลาซิว
ปลาซิวก็ถือ พอได้ก้อยอยู่ดอกพี่น้องได้ก้อยเที่ยงอยู่ หาอยู่หากินพอได้กินนี่ล่ะพี่น้องดีกว่าซื้อเพิ่น โดนๆกินเทื่อหนึ่งกระแสบคือกันปลากระดีก็ได้ก้อย
ฟักดีๆหมอ
ฝักดีๆก้อยใส่มดแดงพี่น้องแนะนำไปหมกไฟให้สุก แสบสุดยอดคือกัน เอาให้ยายเกดเฮ็ดเป็นทุกอย่างพี่น้องคุณ
เก่งอยู่แล้วคนร้อยเอ็ด
เฮ้ย ถือกี่ตัวละเนาะ
ถึก
เอา ถือคนงู
งูแล้วก็สิอยาก
โอ้ยคนหมานถือคนงูบานี่ เอาปลดก่อนพี่น้อง นี่ก็พ่อได้ก่ออยู่ดอก ขยันกลางขยันไหลแน่จักหน่อย ปลาขาวก็มี เป็นม่องเส้นเครื่องพี่น้องถือกระถือปลารุ่นนี้ล่ะ
ฝุ่นมันบ่อน
ก็ถือว่าหมานอยู่พ่อได้ก่อยอยู่ดอก แถวล่างบ่ถือพี่น้อง ใหญ่เลาะตามน้องขึ้นมาข้างบน รุ่นน้ำกันว่าสิถือบ่สิได้ก้อยเที่ยงบนละจะเกต2 บาทแล้วบ่ท่านพ่อก้อยอยู่ เมื่อแน่พักขะเมกพุ่นพี่น้อง
โอ้สักเมขาว
ผู้พักขะเมกขาวอย่างดียายเกตเอาบ่
เอาอยู่ดอก
กินกับก้อยปลากระเดิดสุดยอดได้นั่น
เออ
เอาเก็บพักขะเมกก่อนพี่น้องมานี่ ปล่อยมองไว้หันละ <laughs> ให้มันถือกระคากค่อยกูเอา มันสิบ่ฝาได้เนาะพักขะเมกขาว
บ่คนพวกเมขาวบ่ฝาดเลย
เบิ่งพี่น้อง
อันสีแดงมันจะฝาด
แตกยอดคักขนาดพักขะเมก
นั่นแหละ ปกติพักขะเมกเกิดวางเฮ็ดบดเนาะ พักขะเมก
<laughs> ผักขะเมกเป็นผักป่าธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้อง ผักตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพากินกระแซบอยู่พี่น้องกินกับก้อยกุ้งกินกับลาบ กับซุปเห็ดไอ้บดล่ะพี่น้องเข้ากันคัก งามคักพุ่น
สีนี่งามเนาะ มันอ่อนบ่สิ
มันอ่อน เอาเก็บเลยจะเก็บสิไลมอง
เออ
ไล่ปลาใส่มอง
ง่ายมองมันตะคืออยู่บ่ บ่ บ่กล้าลงไปเลย โอ้เนาะ โอ้
นั่น
เขาทาอยู่ตัวละง่ายมองอุ้ยอ้วนอ้วนพี่น้อง
นั่นกันจังสี่ที่พ่อข้าวหยังล่ะนั่น
น้ออุ้ยเต็มมองเลย
พูน
โอ้มันของแท้ ปาด
พูนคือบ่จะเกตบาด
คือ
นั่น
โอ้
กันจังสี่มัน ได้เมื่อโดนแล้วนี่
น้อ
อยู่หันมันกว้างเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อุ้ยมึงเด้อพี่น้องมึงเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้ย่างก่อน
พี่น้องมาใกล้ๆพูน เบิ่งมันถือก
อุ้ย
เบิ่งพี่น้อง
มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อพุ่น
เป็นปลากระดีก็มีปลาขาวก็มีพี่น้อง
ปาดเนาะ เต็มมองเลย
ตัดหัวฝากก่อยสุดยอดได้นี่กินกับผักกระเมกเก็บวังหันนะ
เอาอะไรอีกจักบาทเนาะ
เอาอีกบาทหนึ่งก็พอแล้ว เฮ็ดปลาแดกแซ่บเด้อพี่น้องปลากระดีนี่
เบิ่งเด้อพี่น้องพี่น้องในมองเพิ่นพุ่น อุ้ย
ได้หลายเฮ็ดปลาแดก
พุ่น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 
พูด
สุดยอดเลย
เอาจังสี่ของไข่นี่เป็นตะมันอยู่ได้กันจังสี่
<laughs> อันนี้สีมันอยู่
บัตรคันขึ้น2 บาทแรกกันบ่มันปานใด
บ่อน้ำมันเลิกในหัน
พี่น้องเอาขึ้นมาแล้วบาดนี้
จังสีนี่แม่เนาะ
จังสี่ถือใจยายเกดอยู่เนาะ
<laughs> จังสีเสียใจอยู่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น โอ้ยถือคักแห้งพุ่น
คักเนาะ
กันจังสี่สิมันเร็วอยู่พี่น้อง
มันเละแล้วกันเนี่ย
ได้กินเร็วแนวนี้
3 บาท
หลักๆก็สิเป็นปลากระดีล้วนๆเด้อพี่น้องปลากระดี หรือว่าคนอีสานเอิ่นปลากระเดิดล่ะพี่น้องปลาขี้เดิด
ไปกี่เดิด
ถือคักแห้ง
สุดยอดอยู่
เอามันแหละพี่น้องได้ก้อยเที่ยงละบาดนี้ เอากดไปกัน
อุ้ย ผักตาสะอ่อนเนาะกันเนี่ย
อีกบาทหนึ่งพ่อเนาะ
แมน
ได้อีกบาทหนึ่งพ่อส่วนผักก็ได้ละผักกินกับก็ได้ละพี่น้องผักขะเมก เกิดตามฟังน้องละพี่น้องหลายคักพุ่น ผักตามธรรมชาติหลายอยู่พี่น้องพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ คนรุ่นใหม่บางคนกับบ่ฮู้เด้อผักขะเมก ท่าอยู่แนวนี้เนาะ
ถือคักถือแน่เนี่ย
เอ้ย เจ็ก3 บาทครึ่งถัง
มันอยู่โน่นเนาะ เอาไปไล่อยู่กลางว่างมันบ่แมนทีละ
ถือร้ายปวดยากบ่บัดนี้
ปวดมือหายปวด
ถือร้ายมันหยุ่งเอา
หาที่ซ้ำดอกใดเนาะ
ไล่อีกบาทหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
เออ ไม่ใช่ปวดนี่
อะรอรุ่นรอบต่อไปพุ่นละพี่น้องตัวนี้ปล่อยยายเขต ปลดก่อน เอาอีกรอบนึงก็ขึ้นซีเมนต์กลับบ้านละพี่น้องถามมันถือแกงสีก็พอได้กินอยู่ เอาไปไล่ก็ดีได้ยายเกตไปเห็ดปลาแดก
อุกน้ำปด
<laughs> จังมาใหม่เนาะ
เออยังค่อยมาใหม่
มื้อนี้เอาพ่อก่อยก่อน นี่ก่อยเที่ยงก่อยแรงพี่น้องพี่น้องปลดเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เบิ่งยอดปลาที่ใดในถังพี่น้อง มีรอบนี้ละพี่น้องที่มัน เอาในก่อยใหญ่ๆแหละพี่น้อง ปลาขาวปลากระดีปลากระเดิดนี่ละ เอาอีกรอบนึงกับกลับเนาะยายเกต
เออ
ไปลุ้นกันอีกรอบนึงพี่น้อง รอบนี้มันบ่มันก็คือซีเมนต์กลับบ้านละพี่น้อง อ่ะลุ้นกันอีกรอบนี้พี่น้อง
มันมามันกับเมื่อแล้วเนาะ
มันบ่มันก็แม่นกลับบ้านละมันได้แล้วพี่น้องทำที่ก้อยได้แล้ว ก้อยใหญ่ๆแล้ว เอาอีกบาทนึง เพื่อมันอีกกับพ่อได้ให้ผู้เฒ่ากินน้ำผู้เฒ่าคุมเฮาแห่งหลาย
<laughs> โอ้ผักอีหอบหลายแห้งมัน
โหบหลายแห่ง
เลือกอยู่บ่
โอ้ใส่แน่อยู่
บ่เอาไป
แน่อยู่พูด
โอ้ยพุ่นพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้เขาทาอยู่ตัวละว่าแต่บ่ถือ <laughs> โอ้ย
ปลามันมาอยู่เทิงยังวะ
น้อ
เบิ่งพูด
อุ้ย
อ๋อซ้ำนี่ก็ได้ก้อยแล้วพี่น้องพูดพูดเบิ่งนะยายเกดพูดพูด้
ได้แล้วได้แล้วโอ ยเพิ่งเด้อพี่น้องพุ่น
พูดแพนกล้องไปพูด
พุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ย
โอ้หมานคักหมานคัก
พูด
มันจังสี่โอ้ยก็ลุ่นแล้วเนาะ
นั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถือมองเดียวแสดงว่ามันแล่นน้ำกลนกันได้นี่ ถือบ่ทางนั้น
เลือก
ทางนั้นก็ถืออยู่ ถือหมูบ่ใหญ่
โอ้ยตอนนี้ก็คักแล้ว
เอารอบสุดท้ายกับมันอยู่พี่น้องก็ได้กินอยู่
นะเขาเบิ่งไกลๆเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งมุ้ยเต็มมองอีกแล้ว
โอ้รุดลง พูดเต็มมองเลย
อย่าเพิ่มพือเด้ออุ้ยคักขนาด
เอารอบนี้กับมันอยู่พี่น้องพูด
<laughs> งานอยู่พุ่น
ถือคักอยู่นะยายเกด
ถือคักแล้วเนาะ
พูด
ว่าแตะมอว่าถือ
มองเส้นเครื่องพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นปลากระดีปลากระเดิดล้วนๆเลยปลาขาวก็มีบ่หลาย
บ่หลาย
นี่ปลาขาวก็สิรุ่นนี่นี่นี่ยายเกด มกแสบได้รุ่นนี่
แม่น
เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้องรอบนี้ก็คือสิแม่นกลับบ้านละบัดนี้
สดสด
ปลดก่อน โอ้ปลาขาวหม่นเนาะได้หลายมกสุดยอดเลยนี่
นี่ปลานี่ก็แซ่บเพื่อกันเฮ็ดปลาแดกก็แซ่บเด้นี่
ปลากระดีนี่เฮ็ดปลาแดก
ตัดหัวดีๆโอ้ย
เนื้อแดงจึงครึ่งได้นี่ ใส่ตำบักหุ่งเนาะ
ใส่ตำหมกฮู
ตำบักหุ่งตำบักตัว แต่ปลาแดกปลากระเดิดนี่เอาไปใส่แกงบ่แซ่บ
บ่ ตำสมแซ่บ
ต้องตำสม
ของมองมันสั่นเนาะ มันมองยาวใกล้
อ๋อขยันหากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง พ่อไปได้ซื้อ แต่กินทุกมื้อก็บ่ไหวเด้อล่ะปลากระเดิด <laughs> โดนๆกินที่แซ่บอยู่พี่น้อง ที่มือได้ก็ก้อยปลากระเดิดโอ้ย
เนี่ยไม่ได้เว้ากันอยุดเนาะ
ทุกอย่างล่ะลาบเนื้อกับสิแซ่บแต่ มื้อนึง กินดูมันก็บ่แซ่บโดนๆกินที่นึง
ฝักดีๆเฮาว่าแล้วก็
เฮ้ยฝากดี
ตีไข่ใส่น้ำจักหน่อยหมกเฮาว่าเออแขนดีเด้
ๆมกบ่ ฟักดีๆ มีบักนาวและหลายๆ บีบใส่ คั้น
คั้นคาวมันออก
คั้นน้ำคาวมันออก เนื้อปลาขาวจูนพูน เอาเครื่องปรุงลงบัดนี้พี่น้อง ผู้ใดชื่นชอบแบบว่าดิบก็รสชาติดี แต่บ่แนะนำดอกพี่น้อง เสียสุขภาพ ก้อยแล้วนำไปหมกแซ่บดี หอม เอา พอน้อยยายเกดบัดนี้
พอ
เอา เบิ่งยอดปลาที่ได้พี่น้อง คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านแล้วคือบัดนี้ ปลากระเดิดปลากระดี่พี่น้อง มาหมาน 2 บาทสุดท้าย
<laughs>
อ๋อ ส่ำนี้ก็พอได้กินอยู่เนาะ
พอได้กิน หมก
ถ้าประมาณ 2 บาทสุดท้าย ยายเกดได้เมือเปล่า <laughs> ปลามันมาขอนอยู่ข้างบนพี่ อ๋อ ถือว่าได้ ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ เป็นการหาอยู่หากินเด้อพี่น้อง หาพอได้อยู่ได้กิน ผักขะเมกก็เก็บแล้ว
เก็บแล้ว
พอดีก้อยกินกับปลากระเดิดพอดีบาดนี้ เอากลับบ้านก่อนพี่น้อง ขอเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอได้ทักทายพี่ทักทายน้อง ก็คือสิแม่นกลับบ้านแล้วคือบัดนี้ เอายายเกด
สวัสดีค่ะ
ชื่นชอบวิดีโอใดก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมนั่นละพี่น้อง คลิปเป็นคลิปการหาอยู่หากินพี่น้อง มื้อนี้หาพอได้อยู่ได้กิน ปลากระเดิดปลากระดี่นี่ ถ้าได้หลายๆก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็แซ่บอยู่พี่น้อง ไว้กินกับตำบักหุ่ง ใส่ตำบักหุ่ง ใส่ตำบักถั่ว แต่มื้อนี้หาพอได้ไปก้อยเที่ยงก้อยแลงนี่ล่ะพี่น้อง มาหาตามบึงตามหนอง เป็นหนองสาธารณะแถวบ้านล่ะพี่น้อง ฝั่งหนองกับผักขะเม็กหลายหลายพุ้น เอา มื้อหน้าจังสิมาใหม่พี่น้อง จังรอลุ้นนำคนส่องป่า สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สวัสดีครับ